บริษัทธนากรผลิตภัณฑ์น้ำมันพืชจำกัด ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและชุมชน เปิดโรงเรือนนวัตกรรมสร้างคุณค่า Organic Waste เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้และกำจัดขยะอินทรีย์ให้กับโรงเรียนและชุมชน ณ โรงเรียนอนุบาลพระสมุทรเจดีย์ที่จังหวัดสมุทรปราการเมื่อวันที่ 26 มีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งให้ความสำคัญกับการดำเนินการนโยบายความรับผิดชอบต่อสังคมทั้งภายในและภายนอกองค์กร โดยเฉพาะโครงการ CSR ด้านชุมชนที่ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง และจะเดินหน้าสานต่อในปีนี้ หนึ่งในนั้นคือ โครงการยกระดับด้านสิ่งแวดล้อม มุ่งสู่เป้าหมายการสิ้นสุดการเป็นของเสีย โรงเรียนนวัตกรรมสร้างคุณค่า Organic Waste ด้วยหนอนแมลงวันลาย อีกหนึ่งโครงการสำคัญคือโครงการคัดแยกขยะสัญจรและธนาคารขยะ โดยกิจกรรมส่งเสริมการคัดแยกขยะอย่างถูกต้องในชุมชนและโรงเรียน เพื่อสร้างแรงจูงใจในการบริหารจัดการขยะ พร้อมกระตุ้นจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อม และผลักดันแนวทางการจัดการขยะที่เป็นรูปธรรม
โรงเรือนนวัตกรรมนะครับเกิดขึ้นที่ จริงๆแห่งแรกคือเกิดที่เกาะสีชังนะครับเพราะจริงๆผมเองธุรกิจเนี่ยเรามีการนำเข้าวัตถุดิบจากต่างประเทศแล้วก็เรือไปจอดที่เกาะสีชังนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยขึ้นไปที่เกาะก็เห็นสภาพเกาะท้ายเกาะนะครับข้างหน้าสวยงามแต่ว่าก็จะมีกองขยะเหมือนกันโดยเฉพาะเป็นขยะอาหารนะครับที่ไป นะครับก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นเราถึงได้ไปเริ่มโครงการที่เกาะสีชังเพราะเราคิดว่าเกาะสีชังเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่อะไรที่สำคัญเพราะจริงๆประวัติที่ผมไปศึกษามารัชกาลที่5หรือใน ทาง หน่วยงานราชวงศ์ต่างก็เคยไปพักฟื้นไปอะไรต่างที่เกาะสีชังก็เลยยัง มีสถานที่สำคัญให้เราได้เห็น นะครับ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นโดยการที่เราก็เลยไปตระเวนเห็นมีโรงเรียนนะครับซึ่งเขามีโรงเรียนนะครับที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์เราก็เลยไปคุยกับทางอาจารย์ที่คุณครูที่โรงเรียนเกาะสีชัง ก็เลยเป็นที่มาของโรงเรียนนวัตกรรมนะครับแต่ก่อนที่จะเป็นโรงเรียนนวัตกรรมเนี่ยจริงๆแล้วผมเองก็ทางโรงงานเองเนี่ยนะครับเราก็มีโครงการที่เราเรียกว่าเป็น End of Waste ก็คือสิ้นสุดของการมีของเสียจากการประกอบธุรกิจ แล้วก็ที่สำคัญประเทศไทยเราเองเนี่ยนะครับก็เป็นประเทศที่เราเรียกว่าประเทศอะไรสินค้าเกษตรนะครับแล้วก็เป็นครัวของโลกเพราะฉะนั้นเศษอาหารจากการประกอบอาหารนะครับอะไรต่างๆก็ไม่มีการจัดการที่เหมาะสมนะครับก็เลยเป็นที่มาว่าเอ๊ะถ้าเราแยกเศษอาหารออกนะครับจากขยะอื่นๆ ก็จะทำให้เราสามารถทำให้ขยะอื่นๆเนี่ยมีคุณค่าเพิ่มขึ้นเพราะไม่มีการปนเปื้อนกับขยะอาหารนะครับก็เลยเป็นที่มาของ โครงการที่เรียกว่า End of Waste แล้วก็ตามมาด้วยการเป็นโครงการที่เรียกว่า Zero Waste to Landfill เพราะส่วนใหญ่ขยะที่เทศบาลจะเอาไปจัดการก็คือไปฝังกลบ การฝังกลบนี่ก็คือก่อให้เกิดอะไรฮะก๊าซเรือนกระจกทั้งมีเทน แล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์อะไรต่างๆ ซึ่งเป็นที่มาของภาวะอุณหภูมิของโลกร้อน เราก็เลยเห็นว่าเอ๊ะถ้าเราจัดการขยะแบบนี้มันได้ประโยชน์ทุกฝ่ายเลยหนึ่งขยะอาหารก็มาจับมาให้ทางหนอนแมลงวันจัดการนะครับ ขยะที่เผาไหม้ได้ก็มีหน่วยงานที่เขารับไปทำเชื้อเพลิงสำหรับการผลิตโรงไฟฟ้า ส่วนขยะที่เผาไหม้ไม่ได้ก็มีการรับซื้อ ก็ทำให้เราเห็นภาพว่าอะไรฮะทุกอย่างถูกอะไรครับจัดการได้หมด และที่สำคัญคือการที่ไปทำโครงการหนอนแมลงวันลายนะครับ เราเริ่มต้นด้วยสถานที่ภายในใกล้ๆโรงเรียน ก็เป็นสื่อการศึกษาให้เด็กๆเขาได้รู้ว่าการจัดการขยะ หรือขยะอินทรีย์เนี่ยมันจริงๆแล้วมันมีมูลค่าถ้าเรารู้จักวิธีการจัดการที่ดี ก็เลยเป็นโครงการที่ให้ทางโรงเรียนทำแล้วก็ให้เด็กเนี่ยเข้ามาเป็นคนมีส่วนร่วมนะครับในการอะไรฮะในการเลี้ยงในการพัฒนา แล้วก็เด็กๆเขาก็จะมีรายได้ จากการ ขายไข่แมลงวันลายหรือแม้แต่ตัวหนอนนะครับ แล้วก็ได้ปุ๋ยที่โรงเรียนที่เท่าที่ผมทราบ แล้วก็ไปเยี่ยมเขาเนี่ยปุ๋ยจากดินดำหรือปุ๋ยน้ำที่เกิดขึ้นจากการเลี้ยงหนอนแมลงวันลายเนี่ย เขาไปใช้ประโยชน์ได้หมด ตัวหนอนเขาก็ไปมีโรงเรือนเลี้ยงไก่กับปลาดุกเขาก็จะเป็นเศษอาหารให้ได้ นะครับ และที่สำคัญก็คือตัวไข่แมลงวันลายก็สามารถที่จะไปจำหน่ายก็มีเว็บมีคนรับซื้อกิโลละทุกคนรู้ราคาแล้วจะตกใจกิโลละ 20,000 บาท กรัมละ 200 บาทอย่างเงี้ยฮะจริงๆเราใช้เพียงไม่กี่กรัมเราก็สามารถที่ดูแลจัดการเรื่องขยะอินทรีย์ ก็เลยผมเลยขอเชิญชวนนะครับว่าเรามีหลายโครงการนะครับที่เกาะสีชังเป็นที่แห่งแรก แล้วก็วันนี้มาที่โรงเรียนอนุบาลพระสมุทรเจดีย์และโรงเรียนที่พระสมุทรเจดีย์เนี่ยนะครับเราก็จะมีอีกหลายโรงเรียนเลยที่เราไปสร้างไว้ จริงๆ เป้าหมายเราคือเราอยากให้ทุกคนมีส่วนร่วม ก็เลยคิดว่าอยากจะไปทั่วประเทศนะครับเล็กๆแต่เป็นจุดเล็ก ๆ แต่เล็กๆเนี่ยรวมกันก็ทำให้เกิดอะไรครับเกิดให้เกิดเป็นพลังงานอย่างดี แล้วเราก็เชื่อผมเองโดยส่วนตัวเนี่ยเชื่อเรื่องของ power in partnership เราหา partner ได้ เราต้องจับมือเดินไปด้วยกันทำสิ่งดีๆร่วมกัน ก็เลยเป็นที่มาของวันนี้นะครับว่ามันเป็นประโยชน์นะครับที่ประเทศไทยเราเองถ้าเราดูแลการจัดการนะครับการจัดการเรื่องของหนอนแมลงวันลาย ที่สำคัญนะครับหนอนแมลงวันลายนี้เป็นหนอนแมลงวันที่มาเลยฮะอยู่ในประเทศไทยอยู่แล้ว ไม่ใช่เป็นพันธุ์แปลกๆพันธุ์เอเลี่ยน นะครับแล้วจริงๆที่สำคัญคือถ้าที่ไหนมีหนอนแมลงวันลาย แมลงวันบ้านจะลดลง เพราะแมลงวันบ้านเนี่ยมีอะไรฮะสู้ออกไข่แล้วเนี่ยสู้แมลงวันลายไม่ได้ แล้วแมลงวันลายเนี่ยเขาจัดการพวกนี้หมดเลย มันมีเหมือนกับฟีโรโมนถ้ามีไข่ถ้ามีหนอนแมลงวันลายอยู่แมลงวันบ้านจะไม่มา เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าถ้าเราไปเยี่ยมที่โรงเรือนมักจะไม่เห็น สูญพันธุ์เรียกว่าหนอนแมลงบ้านแถวๆนั้นหายหมดเกือบหมดเลย แต่จะมีนกมาเพราะนกเนี่ยเขาเคยมาได้ไอตัวที่มันหลุดออกไปเนี่ยนกเขาบอกโอ้เป็นอาหารอันโอชะเลยครับผม กิจกรรมที่ผมว่า เรามีหลายหลาย ทางพูนผลกรุ๊ปเองก็มีเว็บมีต่างๆที่สามารถเข้าไปติดตามได้นะครับแล้วก็มีกิจกรรมดีๆ อีกหลายอันที่อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่าถ้าเราไปเปิดกิจกรรมเหล่านี้ให้ได้ ทั่วประเทศค่อยๆค่อยๆกระจายไป มันก็จะเป็นการสื่อให้เห็นนะครับ ซึ่งผมว่าทาง Food Loss Food Waste หรือ Butterfly ที่เขาทำเนี่ยเขามีรายละเอียดละเอียดต่างหมดเลยว่า เอ๊ะคุณจะได้หนอนจะได้ไข่ แมลงหนอนแมลงวันลายได้อย่างไรนะครับ แล้วก็มีขั้นตอนนะครับ แล้วทางเราเองแล้วก็มีจัดกิจกรรมเชิญชวนไป เยี่ยมที่เกาะสีชังได้เลย เพราะเป็นโมเดลที่เราพร้อมยินดีจะต้อนรับให้กับทุกๆท่านที่จะมามีส่วนร่วมนะครับในการดูแลจัดการขยะอาหารให้กับประเทศไทย เราจะได้เป็นประเทศซึ่งมีแขกเข้ามาเยี่ยม ทางชุมชนทางที่ต่างๆ ก็จะไม่มีเศษอาหารไปกินอาหารที่ทำให้เกิดอะไรฮะรบกวนนะครับ และทำให้ภาพพจน์ของสถานที่ท่องเที่ยวนั้นเสียหายนะครับ ไม่ใช่เดินไปเจอเอาถังขยะที่มีขยะล้นออกมามีเศษอาหารต่างๆ อันนี้คือเป็นสิ่งดีๆที่จะได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญผมก็เชื่อว่าเราเองเนี่ยที่ทำโครงการเหล่านี้ เราทำเพราะเราเห็น ประโยชน์ที่ได้ ก็หวังว่าจะเป็นต้นแบบให้ทุกคนเข้ามาศึกษาแล้วก็มาดูงาน ก็เลยเริ่มที่โรงเรียน เพราะเราเชื่อว่าที่โรงเรียนเนี่ยเด็กๆที่เข้ามาเรียนแล้วก็เอาไปกิจกรรมนี้ไปเผยแพร่ที่บ้าน เพราะเรายังมีโครงการจัดการขยะหนอนแมลงลายที่บ้านนะครับ มีโมเดลที่บ้านให้ด้วยให้เด็กๆเข้าไปทดลองนะครับ แล้วตอนนี้ก็จะมีโมเดลที่สำคัญก็คือที่โรงพยาบาล โรงพยาบาลก็จะเป็น bioreactor เป็นตู้คอนเทนเนอร์ เพราะโรงพยาบาลนี่เขาต้องไงฮะควบคุมดูแลไม่ใช่บอกเอ๊ะเดินมามีหนอนมีแมลงวันลายบินนะครับ ก็จะเห็นได้ภาพว่าตั้งเป้าคือโรงเรียน โรงพยาบาล ชุมชน วัด แล้วก็บริษัทเอกชนที่คิดว่าพร้อมที่จะช่วยเหลือ เป็นพื้นฐานในการช่วยเหลือสังคมเป็นอย่างดีเลยนะครับครับ